รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสถานีวิทยุตทรทัศน์กองทัพบกรวมกับศูนย์หใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิเมโดเคลนออฟไลน์ เกษตรช่อง5พัฒนาชุมชนสนับสนุนรายการโดยเดอะเวโรนาแอดทับลานปราจีนบุรีบูชขดเสกได้มาตรฐานระดับโลกดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคนปุ๋ยรุ่งอรุณบริษัทเ p g r o u กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง5พัฒนาชุมชนค่ะพบกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตรงานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปได้วยกันค่ะ วันนี้รายการของเราจะนําเสนอเรื่องราวของงานด้านอาสาค่ะที่เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือแรงงานในภาคการเกษตรและภาคอุตสาหกรรมในการเสริมสร้างทักษะความสามารถทั้งแรงงานไทยและต่างด้าวเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้ได้คุณภาพและมาตรฐานระดับสากลค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่เดอเวโรนาแอดทับลานจังหวัดปราจีนบุรี โดยคุณมาโนดวีรกุลที่ปรึกษาศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาศักยภาพและยกระดับฝีมือแรงงานอาเซียนที่มีคุณภาพเข้าสู่สถานประกอบการมุ่งเน้นการจัดการด้านทักษะแรงงานอาเซียนที่มีคุณภาพเพื่อนำไปสู่ทิศทางการผลิตและพัฒนาแรงงานอาเซียนคุณภาพตามความต้องการของภาคอุตสาหกรรมสู่เศรษ,ษฐกิจไทยแลนด์4.0 สถาบันการศึกษาโดยเฉพาะอาชีวะศึกษาทั่วประเทศนะครับร่วมกับทางบริษัท Top s o p p g g n n y y ซึ่งเป็นบริษัทที่นําเข้าแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่ากัมพูชาหรือลาวนะครับเพื่อเอามาทดแทนแรงงานในประเทศไทยที่ขาดแคลนแต่แรงงานที่เรานําเข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่มีสกิลในเรื่องของการทํางานทางสถาบันการศึกษาโดยทางอาชีวะศึกษาที่เราได้ลงนามเอ็มด e ด้วยเนี่ย ก็พร้อมที่จะเป็นสถานที่ฝึกอบรมแล้วก็ฝึกสกิลให้กับแรงงานนะครับให้ให้มีฝีมือมากขึ้นหรือแม้กระทั่งแรงงานไทยนะครับที่อยากจะเปลี่ยนอาชีพนะครับจากทำกเกษตรกรรมหรืออะไร แต่ไม่เคยเข้าสู่แรงงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงแรมที่พักหรือร้านอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆแม้กระทั่งโรงงานบางประเภทที่สามารถที่จะรับผู้จบใหม่หรือผู้สูงอายุเราคงจะเลือกให้เหมาะสมกับตัวตัวแรงงานนั้นๆน,น,นะครับว่าจะส่งไปในสถานประกอบการประเภทใดชนิดใดน,นะครับซึ่งขึ้นอยู่กับความต้องการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางเราจะเป็นสื่อกลางให้กับทางผู้ประกอบการแล้วก็ทางสถาบันการ,าร,ารศาึกษา ให้เข้ามาร่วมกันโดยที่เราเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่เรานำแรงงานเข้ามาหรือแรงงานในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็เข้าไป็นฝึกอบรมจากสถาบันการศึกษาแล้วก็ส่งมาให้ผู้ประกอบการซึ่งเชื่อว่ามันเป็นหนทางที่จะลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการแล้วสามารถนำแรงงานนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เลยลนั่นคือเป็นหัวใจหลักของการที่เราลงนามความตกลงในวันนี้นะครับ ช่วงหน้าไปติดตามหลักสูตรอบรมระยะสั้นให้แรงงานอาเซียนมุ่งเน้นการฝึกอบรมและนำไปสอนปฏิบัติจริงช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ บรรยากาศสุดโรแมนติกและชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลีด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลีต้นกำเนิดน,นวนิยายโรมิโอแอนจูเลียตอันเรื่องชื่อของโลกต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทยเดอะเวโรนาแอดทับลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี เมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลีเดอรเวโรนาแอดทับลานดินแดนแห่งรักอาณาจักรแห่งการพักผ่อนวว้าว รุดีกับทุกหนาไร่ดีกับทุกคนในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กําำลังระบาดเราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด1 9ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดสามารถตรวจเองได้เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน live an excellent life ซึ่งกําลังมีนโยบายที่อยากจะใช้ความเป็นไทยในการขับเคลื่อนสินค้าและบริการของคนไทยได้รับความร่วมมือกับทางกาแฟพันไทยมาร่วมกันช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนก็เลยเป็นที่มาความร่วมมือกันตรงนี้พีทีอยากจะให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขนะครับเราก็เลยมาเปิดร้านที่นี่แล้วก็ที่พันไทยนี่ก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่สินค้าเกษตร นะครับในจังหวัดนรคนปรปฐมแล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียงก็จะมาจำหน่ายในร้านกาแฟคนไทยเรามีคล้ายๆร้านสะดวกซื้อ T คือแม็กซ์มาเนี่ยครับก็จะเป็นจุดที่รกระจายสินค้าเนี่ยครับของเกษตรกรเข้าไปในตัวเครือข่ายของคีจริงๆวันนี้นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่ว่าจริงๆตัวสถานีบริการเราเนี่ยกรณีที่เรามีการโครงการที่ช่วยเหลือจากเกษตรกรเนี่ยอย่างเราร่วมมือกับทางกรมการา<ช>คร้าภายในกรณีที่พอหน้าเกษตรที่หน้าผลผล,ผลิตออกเนี่ยถ้าเกิดมีการล้นตลาดเราก็จะมีหน้าที่เข้ามาแอบสอบเรารับสินค้าจากเกษตรแล้วก็มาให้กับคนที่มาใช้รถตรูผมเชืเ่อว่าเป็นก้าวแรกนะครับที่เราจะเริ่มเข้ามาช่วย เกษตรกร,กรนะผมก็คิดว่าเราคงจะทํายังไงอย่างที่สิ่งที่เราคิดว่าทำยังไงให้กเกษตรกรอยู่ดีมีสุขมันก็จะเกิ่ขึ้นได้เลยทีเดี กับทุกงานไร่ดีกับทุกคนปุ๋ยรุ่งอรุณในวันที่สถานการณ์โควิด19กํำลังระบาดเราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด19ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดสามารถตรวจเองได้เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน live an excellent life สนุนรายการโดยเดอะเวโรนาแอดทับลานปราจีนบุรีบูชขดใส่ได้มาตรฐานระด,ดับโลกดีกับทุกงานไร่ดีกับทุกคนปุ๋ยรุ่งอรุณบริษัทเอ็มพีกรุ๊ปประเทศไทยจำกัด คเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในยุค4.0นี้นะคะย่อมต้องการแรงงานที่มีทักษะสูงเพิ่มมากขึ้นแล้วเราจะทำอย่างไรคะใช้วิธีการอบรมในรูปแบบไหนได้บ้างไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ <z> สำนักง,งานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการโดยมีวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลรชชาชธานีวิทยาลัยเทคนิคสะแ,แก้ว วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสระแก้ววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตร่วมพัฒนาหลักสูตรวิชาชีพระยะสัน้นเพื่อพัฒนาแรงงานอาเซียนที่ต้องการทักษะวิชาชีพเพื่อมาตรฐานแรงงานสากลภายใต้ในโยบายแรงงานคุณภาพอาชีวศึกษาสูา่เศรษฐกษิจ มุ่งเน้นการฝึกอบรมและสอนปฏิบัติจริงเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงานในภาคอุตสาหกรรมทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพในส่วนภารกิจของสำนักง,งานพัฒนาฝีมือแรงงานปราจีนบุรีเนี่ยภายใต้กลมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเรามีภารกิจขั้นต้นเนี่ยก็คือในการฝึกอบรมแรงงานใหม่ที่จะเข้าสู่สถานประกอบการซึ่งเราเรียกว่าหลักสูตรฝึกเตรียมเข้าทำงาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ฝึกให้กับประชาชนทั่วไปนะครับที่สนใจประกอบอาชีพเช่นช่างเดินสายไฟฟ้าภายในอาคารช่างติดตั้งเครื่องปรับอากาศช่างเชื่อมเรามีระยะฝึกอบรมเนี่ยโดยใช้เวลาฝึกเนี่ยทั้งหมด2เดือนแล้วก็เราส่งฝึกงานในฐานประกอบการอีก1เดือนนะครับส่วนโครงการที่2เนี่ยเป็นการฝึกให้กับแรงงานที่ทำงานอยู่แล้วเราเรียกว่าเป็นการอัพสกิลแรงงานที่อยู่ในสถานประกอบกิจการ เพราะว่าเนื่องจากว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือในการทํางานมันเปลี่ยนเนี่ยเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ต้องพัฒนาทักษะเพิ่มเติมเราเรียกว่าหลักสูตรยกระดับฝีมือแรงงานในส่วนแรงงานท้องถิ่นนะครับหรือที่เราเรียกว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาทักษะอาชีพให้ในระยะสั้นซึ่งเขาสามารถเที่ยะฝึกเสร็จแล้วไปประกอบอาชีพได้ เช่นถ้าเขาเพาะปลูกอยู่เราก็ไปส่งเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีที่ในการลดน้ำอัตโนมัติหรือใช้พลังงานทดแทนเช่นโซลาเซลล์ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในส่วนถัดมาก็คือการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติผู้ที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยเราต้องมีการทดสอบมาตรฐานของตัวเองว่าเราอยู่ในมาตรฐานสากลหรือไม่นะครับเมื่อเราทดสอบเสร็จนะครับผ่านการทดสอบเนี่ยมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยกำหนดอัตราค่าจ้างไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับซึ่งสูงกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ําในขณะนี้เนี่ยเรามีอัตราค่าจ้างเช่นช่างเดินสายไฟฟ้าภายในอาคารเนี่ยเมื่อผ่านการทดสอบเนี่ยสามารถได้รับค่าจ้างเนี่ยวันละไม่น้อยกว่า400บาทซึ่งอัตราค่าจ้างตอนนี้ตามมาตรฐานเนี่ยสูงสุดถึงวันละ900บาทนะครับอันนั้นก็อีกภารกิจหนึ่งส่วนภารกิจอีกภารกิจนึงก็คือสาขาที่เป็นอันตรายต่อสาธารณะเช่นเดินสายไฟฟ้าภายในอาคารเนี่ยช่างที่ประกอบอาชีพเนี่ย ต้องมาประเมินความรู้ความสามารถเพื่อขอ,อาลายเส้นออกไปไม่ถ้าไม่ทําอย่างนั้นเนี่ยท่านไม่สามารถประกอบอาชีพได้เพราะขึ้นอยู่กับความปลอดภัยของอาคารบ้านเรือนนะครับในส่วนของสถานประกอบกิจการนะครับที่มีลูกจ้างตั้งแต่100คนขึ้นไปเนี่ยเรามีพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมืองานงาน2545เนี่ย ให้สถานประกอบการเนี่ยพัฒนาลูกจ้างเองเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของลูกจ้างทั้งหมดที่อยู่ในสถานประกอบการในแรงงานที่ส่งเข้ามาพัฒนาฝีมือแรงงานเสร็จแล้วเนี่ยสามารถนําไปลดหย่อนภาษีได้เนี่ยสองเท่านะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแรงจูงใจให้สถานประกอบการเนี่ยส่งพนักงานพัฒนาลูกจ้างของตงนเองโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวตรงนี้นะครับที่เรามาร่วมมือแล้วก็ในกรมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองเนี่ยเรามีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานานานาชาติ ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงแสนเป็นภารกิจในการพัฒนาลูกจ้างที่เป็นแรงงานต่างด้าวในอาเซียนทั้งหมดก็สามารถใช้บริการในส่วนนั้นในการพัฒนาลูกจ้างได้ครับผมทางจังหวัดปราตินบุรีนะครับก็ได้มีการนำเข้าแรงงานต่างด้าวนะครับตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อเข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจ ให้กับประเทศในวันนี้นะครับก็เป็นนิมิตหมายดีนะครับที่ได้มาร่วมลงนามความร่วมมือในการพัฒนาฝึกอาชีพให้กับคนไทยและแรงงานต่างด้าวลงนามความร่วมมือนี้ก็จะดําเนินการที่จะฝึกทักษะให้กับแรงงานต่างด้าวและคนไทยนะครับก็ถือว่าจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้เป็นไปก้าวไปผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาครับ ช่วงหน้าไปติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยกันค่ะวว้้าาุุยยะรรรรคนปปัดดตทไ เดปุ๋ย,ย,ยรุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคนในวันที่สถานการณ์โควิด19กำลังระบาดเราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด19ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดสามารถตรวจเองได้เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน live an excellent life ้า wow. ด,ด,ดีกับทุกน<ง>าไร่ดีกับทุกคนปุ๋ยรุ่งอรุณในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กําำลังระบาดเราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดสามารถตรวจเองได้เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน Live an excellent life สนัุนรายการโดยเดอะเวโรนาแอดทับลานปราจีนบุรีบูธคอเสกได้มาตรฐานระดับโลกดีกับท,ทุกหน้าไร่ดีกับทุกคนปุ๋ยรุ่งอรุณบริษัท m อ g r o u กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมประเทศไทยถึงมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานกันเป็นจำนวนมากไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยคะ่ะ ในช่วงเกือบ20ปีที่ผ่านมาจํานวนการจ้างงานแรงงานต่างด้าวปรับสูงขึ้นมากหากพิจารณาการเพิ่งพาแรงงานต่างด้าวของไทยกับประเทศอื่นๆพบว่าประเทศไทยถือเป็นประเทศที่มีการไหลเข้าของแรงงานต่างด้าวอยู่ในระดับที่สูงนะคะและถือเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มประเทศอาเซียนโดยแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทํางานในไทยส่วนใหญ่จะได้รับค่าจ้างเท่ากับค่าจ้างขั้นต่ําซึ่งยังคงสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ําของประเทศเพื่อนบ้านประมาณ3เท่าตัวเลยล่ะคะ่ะ ในส่วนของจังหวัดปราจีนบุรีเองนะคะถ้าดูเทียบกับในภาคความต้องการจ้างแรงงานปัจจุบันนะคะที่ผ่านมาเนี่ยจะมีแนวโน้มการจ้างงานเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะแล้วก็ทุกเดือนด้วยค่ะจากเดือนที่ผ่านมานะคะแรงงานเราเพิ่มขึ้นประมาณ200คนแล้วก็จากการลงทะเบียนตามมติคณะรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยก็มีจํานวนค่อนข้างเยอะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการจ้างงานของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะในจ้างเนี่ยค่อนข้างให้ความสําคัญนะคะแล้วก็แรงงานส่วนใหญ่เนี่ย จะอยู่ในภาคการนําเข้าหรือแรงงานนําเข้าตามระบบเอ็มมากกว่าตามตามติคณะรัฐมนตรีค่ะซึ่งจากการสํารวจนะคะแล้วก็สอบถามจากในจ้างปัจจุบันเนี่ยแรงงานในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะส่วนใหญ่นะคะมาทํางานในสถานประกอบการซึ่งเป็นภาคอุตสาหากรรมเช่นการผลิตเหล็กนะคะอุตสาหากรรมอาหารแล้วก็อุตสาหากรรมเครื่องนุ่งห่มนะคะฐานการผลิตของปาจีนบุรีเนี่ย ค่อนข้างเป็นอุตสาหกรรมใหญ่บางโรงงานเนี่ยมีการจ้างแรงงานถึง3 0 0 4 0อถึง400อคนน,นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นน่ปัญหาที่ที่เกิดที่ที่เราพบน,นะคะส่วนใหญ่เนี่ยแรงงานเนี่ยยังไม่ค่อยรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของบ้านเราเท่าไหร่นะคะทีนี้เนี่ยโครงการเนี่ยที่เราได้ร่วมกับภาคเอกชนนะคะมันเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการที่ดีที่เราจะ นำแรงงานต่างด้าวที่มีคุณภาพเข้ามาพัฒนาจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะคะนอกจากนี้จะทําให้เขาได้รู้ขนดธรรมเนียมประเพณีแล้วก็กฎหมายบ้านเรานะคะเพื่อจะให้เป็นแรงงานที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะคะขอบคุณค่ะวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางบริษัทท็อปจ็อบนะครับที่ได้มีการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานให้กับ กลุ่มคนที่จะเข้ามาทํางานนะครับถือได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสําหรับคนที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานของไทยนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดประจินบุรีเราเองนะครับยังต้องการอาศัยกําลังแรงงานของประเทศเพื่อนบ้านอีกมากนะครับซึ่งจะมาเติมเต็มเรื่องการทํางานต่างๆการจะทํางานได้ดีก็ต้องมีความพร้อมในการทํางานมีความสามารถตรงตามที่บริษัทต้องการนะครับเราก็จะมีการเตรียมความพร้อมให้แก่เขาคนเหล่านั้นนะครับที่สําคัญ พอมาทำงานแล้วเนี่ยการเป็นอยู่ที่พักอาศัยสวัสดิการต่างๆค่าจ้างต่างๆนะครับจะเป็นอะไรยังไงบ้างก็จะได้สอดแทรกให้ความรู้แก่ผู้ที่เข้ามาทํางานเหล่านั้นนะครับซึ่งจะถือเป็นนิมิตอันดีที่เขาจะได้รับทราบและมีความรู้สามารถดําเนินการทํางานให้มีความปลอดภัยในการทํางานและก็เป็นกําลังสําคัญในการผลิต สินค้าต่างๆให้กับสถานประกอบก,การของจังหวัดปรกกินงวิลีเราต่อไปครับสำนักง,งานสวัสดิการระคุ้มครองแรงงานนะครับก็มีบทบาทที่สําคัญในการคุ้มครองและดูแลการทํางานของคนที่ทํางานนะครับเราคุ้มครองเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวกับเป็นตัวเงินนะครับเช่นค่าจ้างค่าล่วงเวลาเ,าเกี่ยวกับเวลาการพักผ่อนนะครับการหยุดพักรวมถึงการวันลาพักร้อนต่างๆนะครับส่วนที่ไม่เป็นตัวเงินอย่างที่เราพบเห็นกันก็อย่างเช่นเป็นพวกรถรับส่งสวัสดิการเสื้อผ้านะครับ ที่พักต่างๆนะครับซึ่งเหล่านี้จําเป็นต่อการบรรลุชีพของผู้ใช้แรงงานนะครับสำนักง,งานคุ้มครองแรงงานก็จะเป็นตัวกลางประสานในการพูดคุยรวมถึงดูแลสิทธิประโยชน์ต่างๆว่าจะได้จัดให้เขาได้ตรงตามความต้องการนะครับรวมถึงถ้ามีปัญหาระหว่างกันขึ้นมาเนี่ยเราก็จะประสานให้ได้คุยประโยชน์เพื่อจะแลกเปลี่ยนสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พึงมีพึงได้ต่อกันตามกฎหมายรวมถึงที่จะเพิ่มเติมต่อกันร,ระหว่างกันจากการที่ลงนามไปนะครับก็เชื่อว่า จะนาไปต่อยอดแล้วก็จะได้พัฒนาเ,าเสริมความรู้ให้กับทางน้องๆที่จะเข้ามาทํางานนะครับน้องๆจากประเทศเพื่อนบ้านก็จะได้มีองค์ความรู้นะครับว่าตัวเองจะไปทํางานอะไรมีคู่มือการทํางานอย่างไรนะครับการต้องศึกษาวิธีการทํางานทําตามคู่มือนะครับเพื่อจะได้เกิดความปลอดภัยในการทํางานครับวันนี้ในานามของสํานักง,งานประกันสังคมเี่ยเราจะสะท้อนปัญหา จากของแรงงานต่างด้าวเลยคือแรงงานต่างด้าวเนี่ยจริงๆเข้ามาอยู่บ้านเราเนี่ยต้องการงานทําต้องการค่าจ้างในการดำรงชีพแล้วก็ส่งเสียเลี้ยงดูกลับไปบ้านแต่เขาไม่ทราบสิทธิห์หรอกค่ะว่าการที่เขามาเป็นแรงงานในประเทศไทยต้องเข้าระบบประกันสังคมภาคบังคับของรัฐบาลเนี่ยเขาได้รับสิทธิ์อะไรบ้างเพราะฉะนั้น เราพบว่าแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้นะคะบางทีมีการกลับบ้านหรือโยกไปที่อื่นสถานประกอบการอื่นนะคะ<ม>ก็มีความไม่ต่อเนื่องในเรื่องของการสะสมเงินอย่างที่เราเรียกกันว่าเงินชราภาพเงินชลาภาจำนวนมากเลยนะคะที่เราพร้อมที่จะจ่ายเมื่ออายุ55เป็นเกรดเดียวกับคนไทยเลยนะคะ55ปีสิ้นสุดความเป็นผู้กันตนเนี่ย เราตามแรงงานต่างด้าวไม่เจอเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านมีโอกาสที่จะได้เทรนนิ่งของแรงงานต่างด้าวเนี่ยอย่างน้อยอยากจะให้เอาเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้รับนอกจากค่าจ้างนอกจากกฎหมายแรงงานเนี่ยของประกันสังคมที่เขาจะต้องจ่ายเงินสมทบเหมือนคนไทยเนี่ยนะคะเข้าบรรจุในหลักสูตรบ้าง อย่างน้อยในเบื้องต้นนะคะให้เขาทราบว่าเขาจะได้อะไรเมื่อมันเกิดเหตุอย่างนั้นอย่างนั้นกับเขาเขาจะได้รู้สึกว่าเอ๊ะเขาเคยได้ยินเรื่องเนี้อย่างไงนะคะแล้วก็เขาอาจจะต้องไปหาความรู้ต่ออาจจะเป็นทางฝ่ายบุคคลของบริษัทนะคะแต่ในเบื้องต้นเลยอยากจะให้ทราบนะคะอย่างกว้างๆก็ยังดีนะคะว่าเขาจะได้อะไรจากการทำงานอยู่ในประเทศไทยบ้างคะ่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นความยินดีอย่างยิ่งนะครับถ้าที่บริษัทของ Top Job ได้ร่วมมาทำา MOU กับวิลลยของการอาชีพนะครซึ่งก็ร่วมโดยภาคเอกนชนและก็ภาครัฐมีพัฒนาฝีมือแรงงานได้ท่านสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเข้ามาร่วมทำเอ็มกับบริษัทด้วยครับนะครับซึ่งบริษัท Top Job เนี่ยมองเห็นถึงเป้าหมายของประเทศชาติด้วยนะครับระดับแรกเครื่องแรงงานแรงงานที่เราขาดแคลน การขาดแคแรงงานแล้วก็เราต้องการมีแรงงานที่เป็นแรงงานฝีมือแรงงานฝีมือแรงงานถ้าเรามีแรงงานฝีมือเราจะต้องพัฒนาในเรื่องด้านใดบ้างนะฮะหนึ่งถ้าในเรื่องของสกิลแล้วก็การอัพสกิลซึ่งสิ่งเหล่านี้นะมันต้องสร้างการพื้นฐานมาก่อนในเรื่องของการเทนนิงนิดเนี่ยเป็นหลักปัจจัยสําคัญนะครับหรือเป็นระบบของ e-learning หรือการเรียนรู้นะต่าง้าวหรือว่าคนไทย ะะเราต้องมีความการเรียนรู้ไปในเรื่องของเชิงของการพัฒนาในเรื่องของแรงงานนะครับซึ่งประเทศเราเนี่นะเรานำแรงงานทางด้าวเข้ามาเราก็เข้าไปทำงานเลยเราไม่ได้มองเห็นถึงภาพรวมในการที่จะให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยนะมีไอ้มีสกิลหรือกลุ่มมันติดสกิลในเรื่องของการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะฮะสิ่งที่ผมเห็นเป้าหมายก็คือการทำงานของ และงานต่างด้าที่เข้ามาในประเทศไทยในปัจจุบันนี้จะเห็นได้ชัดว่ากลุ่มที่เป็นระบบ SME คือ S กับ M เนี่ยนะค่อนข้างเยอะในงานของเรื่องโรงแรมแรรรในเรื่องของรีสอร์ทในเรื่องของการบริการนะสิ่งเหล่านี้นะฮะก็ถ้าเราได้มีการพัฒนาให้ถูกวิธีและถูกต้องผมเชื่อว่าเราจะมีการทําให้บริษัทของเราเนี่ยเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามา อย่างที่มีคุณภาพแล้วทําให้ธุรกิจของในเมืองไทยเนี่ยดียิ่งขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพนะฮะก็เราจะพัฒนาทั้งคนไทยและคนต่างด้าวร่วมกันนะโดยมีมาตรฐานนี่ไม่มีมาตรฐานเดียวกันทําเหมือนกันแล้วก็ทําให้ประเทศเราเนี่ยมีระดับของการพัฒนามาตรฐานแรงงานไทยเนี่ยกับแรงงานต่างด้าวเนี่ยสามารถที่ไปตอบโจทย์ให้กับลูกค้าที่เข้ามาในประเทศเราเข้ามาดูแลเข้ามาทํากิจการกับเรานะครับสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยอยากได้ก็ นี่แหละครับการพัฒนาฝีมือแรงงานทั้งคนไทยและต่างด้าวครับปัจจุบันแรงงานต่างด้าวเป็นแรงงานที่ต้องการใช้ ในปัจจุบันยังมากในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะอุตสาหการรมท่องเที่ยวค่ะวันนี้บริษัทท็อปจ็อบและบริษัทบีอาคูเปอร์เรชั่นร่วมกับอาชีวศึกษานะคะทุกภูมิภาคลงนามร่วมกันในการพัฒนาอัพสกิลริสกิลค่ะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาระดับชาติด้วยค่ะบริษัทท็อปจ็อบเป็นบริษัทนําเข้าแรงงานนะคะที่มีคุณภาพโดยได้รับการรับรองจากการะทรวงแรงงานค่ะแล้วก็มีสํานักงานทางด้าน,นการคุ้มครองของสวัสดิการแรงงานสังคมนะคะประกันสังคมวันนี้ก็มาร่วมด้วยค่ะ วันนี้เราถือว่าเราเป็นนิสายที่ดีในการร่วมมือกันค่ะเราจะก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียนโดยการพัฒนามาตรฐานฝีมือแรงงานกันค่ะวันนี้เราลงงานร่วมกันนะคะในภาคกิเคอือขายรัฐและเอกชนค่ะขอให้ประเด็นวันนี้เป็นการลงงานที่สามารถขับเคลื่อนเรื่องของแรงงานมาตรฐานได้ตามนโยบายของออสภาพัฒน์นะคะแล้วก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่13ค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากๆจริงๆนะคะถือเป็นการแก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานได้เป็นอย่างดีเลยล่ะคะ่ะสำหรับตอนนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง5พัฒนาชุมชนแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel รายการเกษตรช่อง5พัฒนาชุมชนรวมถึงสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ และตอนนี้คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการสดๆได้ทางเพจ Facebook TV5 HD ออนไลน์แล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง10นาทีทางช่อง5วันนี้ฉัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ